คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
ดับสิบล่าง ตลอดชีพนะครับสูตรที่สอง นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับเพื่อเทียบตัวเลขด้วยนะครับเพื่อความแม่นยำยิ่งเทียบหลายสูตรท่านก็จะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ เรามาดูนะครับ สถิติตรงนี้เราแสดงเห็นอยู่แล้วว่าคำนวณกันอย่างไรนะครับ แต่ว่าคุณดูควบคู่ไปกับเรานะครับว่าเราคำนวณจริงไหมเราก็นำไปเทียบตัวเลขนะครับ ผมก็จะแสดงให้เห็นวิธีทำอย่างนี้แหละนะครับและให้คุณเห็นไป นะครับ เรามาดูนะครับ สถิติตั้งแต่ปีหกสองนะครับที่ออกศูนย์ เจ็ด สี่ แปด สอง สี่ สอง เก้า ห้า หกครับ เราใช้ในส่วนเราเราโดยเราใช้ในส่วนของหลักร้อยเราจะหนึ่งคูณด้วยสอง แปด สอง สิบหก สิบหกบวกสองคงที่ครับสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดได้สิบ สิบแปดจะไม่ใส่แปดครับใส่หลักหน่วยคือเลขแปด แปด ไม่พบในหลักสิบล่างครับ ต่อมาครับหนึ่งเมษายนหนึ่งเมษายนหนึ่งมีนาคมหกสองคำนวณเด่นบนออกมาได้ เลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสองคำนวณเด่นบนออกมาได้เลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งเมษายนหกสองคำนวณเด่นบนออกมาได้เลขหก หกไม่พบในหลักสิบล่างครับ ต่อมาสิบหกเมษายนหกสองคำนวณเด่นบนออกมาได้เลขแปด แปดไม่ปรากฏในหลักสิบล่างครับ สองพฤษภาคมหกสองคำนวณบนออกมาได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสองคำนวณบนออกมาได้สิบหกพฤษภาคมหกสองคำนวณบนออกมาได้เลขสอง สองไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งมิหนึ่งมิถุนายนหกสองคำนวณบนออกมาได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสองคำนวณบนออกมาได้เลขสอง สอง ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสองคำนวณบนได้เลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบห้ากรกฎาคมหกสองคำนวณบนได้เลขหก หกไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสองคำนวณบนได้เลขสอง สองไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสองคำนวณบนเต็มบนออกได้เลขไอคำนวณดับบนได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสองคำนวณดับบนได้เลขหกเลขหกครับเลขหกอ่ามาดูครับเลขหก หกไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสองคำนวณดับบนได้เลขแปดแปดอ่าดับล่างได้เลขแปดแปด ดับสิบล่าง แปดไม่พบในหลักสิบล่างครับหนึ่งสิงหาคม หนึ่งตุลาคมหกสองคำนวณบนคำนวณดับได้เลขสี่เออติดปากมาจากสูตรที่แล้วสี่ไม่พบในหลักสิบล่าง สิบหกตุลาคมหกสองคำนวณได้เลขสอง สองไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสองคำนวณ เลขได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขหก หกไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งธันวาคมหกสองคำนวณเด่นบนได้เลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกธันวาคมหกสองคำนวณคำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สามสิบธันวาคมหกสามหกสองคำนวณดับเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสาม นะครับเจ็ดสองสิบสี่สิบสี่บวกสองคงที่สิบหกได้ดับเลขหกครับ หกไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หนึ่งกุมภาพันธ์ หนึ่งกุมภาพันธ์ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสามคำนวณเด่นคำนวณเลขดับได้เลขหก หกไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสามคำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งมีนาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมีนาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกพฤษภาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสอง เลขสองนะครับรู้สึกหลุดเป็นครั้งที่หนึ่งนะครับสักครู่ครับ เลขสองนะ สองพบในหลักสิบล่างครับหลุดเป็นครั้งที่หนึ่งจริงด้วยนะครับต่อมาครับ สิบหกมิถุนายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในหลักสิบล่างครับ สิบหกมิถุนายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขหก หกไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งสิบหกกรกฎาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขหก หกไม่พบในหลักสิบล่างครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบล่างครับเอาเลขแปดพบในหลักสิบล่างหลุดเป็นครั้งที่สองนะครับตั้งแต่ปีหกสอง เพิ่งหลุดเป็นครั้งที่สองนะครับ สิบหก สิงหาคม สิบหก สิงหาคม สิบหก สิงหาคม หกสาม คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในสิบล้านครับ หนึ่งกันยายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลข ได้เลข ศูนย์ ศูนย์ไม่พบในสิบล้านครับ สิบหกกันยายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในสิบล้านครับ หนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในสิบล้านครับ หนึ่งตุลาสิบหกตุลาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในสิบล้านครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในสิบล้านครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่ไม่พบในสิบล้านครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณเลขดับเลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในสิบล้านครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขแปด เลขแปดนะครับลองดูครับ เลขแปดนั้นไม่พบในสิบล้านครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่นั้นไม่พบในหลักสิบล้านครับ ต่อมาครับสิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณเลขดับสามคูณสองเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดที่ดับเลขแปดครับ เลขแปดนั้นไม่พบในหลักสิบล้านครับในงวดถัดมาครับ ต่อมาครับ สิบหก หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่ครับ คำนวณเลขดับได้เลขแปดเลขแปดนะครับลองดูครับ แปดไม่พบในหลักสิบล้านครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่ หกสองสิบสอง สอง สองบวกสองที่เป็นสี่ได้ดับเลขสี่ครับ สี่นั้นไม่พบในหลักสิบล้านครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในสิบในหลักสิบล้านครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสาม สักครู่ครับ คำนวณเลขดับได้เลขสาม สองไม่พบในหลักสิบล้านครับสิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์พบในหลักสิบล้านครับเป็นครั้งที่สามเท่านั้นนะครับ ต่อมาครับหนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขหก หกไม่พบในหลักสิบล้านครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขหก หกไม่พบในหลักสิบล้านครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขหก หกไม่พบในหลักสิบล้านครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในหลักสิบล้านครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในสิบล้านครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในสิบล้านครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่เป็นหลักสิบล่างครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่ นะครับคำนวณตั้งแต่เป็นเลขหก หกพบในหลักสิบล่างครับหลุดครั้งที่สี่นะครับ ตั้งแต่ปีหกสองนะ หนึ่งสิงหาคมหกสี่ครับ สองคูณสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหกได้ดับเลขหกครับ หกนั้นไม่เป็นหลักสิบล่างครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่นะครับเจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่บวกสองคงที่เป็นสิบหกได้ดับเลขหกครับ หกนั้นไม่เป็นหลักสิบล่างครับ หนึ่งกันยายนหกสี่ครับ สี่คูณสองเป็นแปด แปดบวกสองครับเป็นเก้าเป็นสิบสี่ศูนย์ได้ดับเลขศูนย์ครับ ศูนย์นั้นไม่เป็นหลักสิบล่างครับ สิบหกกันยายนหกสี่ครับ สิบหกกันยายนหกสี่นะครับ เก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกสองคงที่ครับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบสี่ศูนย์ ได้ดับเลขศูนย์ครับศูนย์นั้นไม่เป็นหลักสิบล่างครับ สิบหก หนึ่งตุลาคมหกสี่นะครับหนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกสองคงที่เป็นสี่ได้ดับเลขสี่ครับ สี่นั้นไม่เป็นหลักสิบล่างครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ครับสามคูณสองเป็นหก หกบวกสองครับหก เจ็ดเป็นแปดได้ดับเลขแปดครับ ดับเลขแปดนะแปด ไม่พบหลักสิบล่างครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับ ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด สอง ตัวเก้า ห้าครับ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสอง ศูนย์บวกสองได้สอง เลขสองนั้นไม่เป็นหลักสิบล่างนะ ต่อมาครับสิบหกพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์ สาม สอง เจ็ด ตัวหนึ่ง สองตัวห้า เจ็ดครับ เราใช้ในส่วนของหลักร้อยคูณด้วยสองนะครับเจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่ใช่ไหม เจ็ด สอง สิบสี่ สิบสี่บวกสองคงที่เป็นสิบหก เจ็ด สอง เจ็ด สอง สิบสี่ก็คือสี่ สี่บวกสองคงที่เป็นหก ได้ดับเลขหกครับ โอเค โอเค สิบหกพฤศจิกายนหกสี่เราคำนวณในส่วนของ ดับในส่วนของหลักสิบล่างใช่ไหมคือเลขหก ต่อมาครับเรามาดูหนึ่งธันวาคมหนึ่งธันวาคมตึ๊ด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  หนึ่งธันวาคมหกสี่ออกศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สองตัวละออกแปด สอง เลขหกไม่พบในหลักสิบล่างนะครับ เรามาดูหนึ่งธันวาคมหกสี่ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณด้วยสอง สองคูณสองเป็นสี่ สี่บวกสอง สี่บวกสองคงที่สี่ห้าเป็นหกอ้าวได้ดับตัวเดิมไว้ นะได้เลข หกครับ โอเค ครับเจอ
ปรับให้ชัดหน่อย เลขหกนะครับ หนึ่ง หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณในส่วนของดับสิบล่างได้เลขหก นะครับหกเรามาดูนะครับสิบหกธันวาคมหกสี่ สิบหกธันวาคมหกสี่ครับเรามาดู สักครู่นะครับ สิบหกธันวาคมหกสี่นะครับออกหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวล่างแปดสามนะครับเลขหกไม่พบในหลักสิบล่างครับ อ่ะเอามาดู เราใช้ในส่วนของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณได้สอง สองคูณสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็น สองคูณสองเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหกได้ดับเลขหกครับ นะ สามสิบธันวาคมครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ แปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด สองตัวล่างสามหก นะครับสองด้านสามหก เลขหกไม่พบในหลักสิบล่าง นะครับเรามาดูนะครับแปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด สองตัวล่างสามหก หน่วยสิบร้อยหลักร้อยคูณด้วยสองนะครับ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้ ศูนย์บวกสองอ่ะศูนย์ ศูนย์คูณสองได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้ สองนะครับได้ดับเลข สองนะครับ อ่ะนี่ครับ ดับเลขสองนะครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่ครับออกแปดแปดศูนย์หนึ่งห้าเก้า สองตัวล่างเก้าสองครับ หน่วยสิบร้อยหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณได้สองครับหนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกสองคงที่ครับเป็นสี่ ใส่สี่ครับ ได้ดับเลขสี่ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับออกเก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด สองตัวล่างออกสามศูนย์ นะครับเรามาดูครับ เลขสี่ไม่พบใน หลักสิบล่างครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับเก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด สองตัวล่างสามศูนย์เรามาดูครับหน่วยสิบร้อยหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณได้สอง สามคูณสองเป็นหก หกบวกสองคงที่หก เจ็ดเป็นแปด ถูกต้องนะครับ โอเคนะในงวดถัดมาออกห้าเจ็ดนะครับเลขแปด เลขแปดไม่พบในหลักสิบล่างถูกต้องนะครับต่อมาสิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า เจ็ด สองตัวล่างห้าเจ็ด นะครับเราคำนวณต่อ หน่วยสิบร้อยหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณได้สอง ห้า สอง สิบ สิบบวกสองเป็น สิบสอง สิบสอง ก็ใส่เลขสองครับได้ดับเลขสอง หนึ่งมีนาคมหกห้าครับออกศูนย์ หก เก้า เก้า ศูนย์ ห้า สองตัวล่างออกศูนย์ เจ็ด นะครับดับสิบล่างนะครับเลขสองไม่พบในหลักสิบล่างครับต่อมาหนึ่งมีนาคมหกห้าครับ เอ่อเก้าคูณสองเท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกสองครับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบก็ได้ดับเลขเลขอะไรเลข เลขศูนย์นะครับสักครู่ครับ ครับได้ดับเลขศูนย์นะครับเลขศูนย์ เลขศูนย์ใส่ศูนย์นะครับ ต่อมาครับ สิบหก มีนาคม หกห้า ครับ ออก เจ็ดสามเจ็ดแปด หกเจ็ดสอง ตัวล่าง ศูนย์สาม เราใช้ในส่วนของนะครับ เลขศูนย์มากระทบในส่วนของตัวนี้นะครับ เลยหลุดไปนะครับ รู้สึกจะหลุดเพิ่งหลุดจะเพิ่งหลุดเป็นครั้งที่ห้านะครับ ตั้งแต่ปี หกสอง หลุดเป็นครั้งที่ห้านะครับ เท่าที่จำได้นะครับ สักครู่นะครับ โอเค ต่อมาครับ สิบหก มีนาคม หกห้า ครับ อ่ะ เรามาดูนะครับ เจ็ดสามเจ็ดแปด เจ็ดสอง ตัวล่าง ศูนย์สาม ครับ แปดคูณสอง แปด สอง สิบหก สิบหก บวกสอง ครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ได้ดับเลขแปดครับ ได้ดับเลขแปด หนึ่งเมษายนครับ ออก เก้าเจ็ดศูนย์ หกหนึ่งแปด สองตัวล่างออก หนึ่งศูนย์ นะครับ หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งคูณสอง หก สอง สิบสอง หก สอง สิบสอง สิบสอง บวกด้วยสองคงที่เป็น หก สอง สิบสอง สิบสอง บวกสอง เป็น สิบสี่ ใส่สี่ ได้ดับเลขสี่นะครับ ในงวดนี้นะครับ นี่เป็นสูตรของดับสิบล่างสูตรที่สองนะครับ สูตรตลอดชีพนะ ตัดสถิติตั้งแต่ปี หกสอง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ